นี่พี่น้อง สวัสดีพี่น้องบรรยากาศยามเช้า เล่าเรื่อง
เขาไม่ได้ถ่ายรูป
เอาถ่ายคลิปไปอย่างนั้น
โอ้โอ้ เอางัดเข้าไป
หนวดคือเป็นเข้าดินะ
งัดเข้าไป
พระเอกต่อโศกกันเลยพี่น้องครับมันเช้าแล้วมื้อนี้เฮากะ บรรยากาศต่างๆนานาเวทีเคียงเสียงก็กำลังเก็บ นี่นะครับ ยามเช้าต่างคนก็ต่างเก็บของ เก็บของเก็บเผาเจ้าของ มีภาพเบอร์ข้างหน้า ฮะ ว่าได้ไง ของใครครับ
ของพ่อพี่โอแกซื้อเหมาแล้ว
เอาครับผม เอาเลยพี่เอ๋ของฟรีหน่อยเราอย่าปฏิเสธ
อ๋อเจ็บ <laughs> พี่โลโก้ค่ะมาซื้อลอตเตอรี่ช่วยแม่หนูหน่อยค่ะ
โอ้ขึ้น
จาน
แม่อันล้างใสฝากไปคือรถบัสผมด้วยล้างใสนะ
ใช่กับหัว
โอ้ร่างใส่นี่ล่ะคือรถนี่เรารถบ้านบักไกลที่แบกไป
เออ ขึ้นได้ก็ได้ล้างหน่อยๆนึง เออ บอเรียงเงินนี่บ่เคยปฏิเสธ
ออกมาขึ้นรถบัสแล้วไง ไปขึ้นรถได้ก็เลยพากูวิ่งเขาข้างล่างกับผู้จัก
เอาอยู่ใส่เหรอ เอาเงินตีบข่อยอยู่ใส่
เขามองก่อนอุ้ยสวยจังเลย
เอาเงินตีบข่อยไปใส่ เขาใส่นี่เดี๋ยววะ
เสียครับ
ถือไปด้วย ไอ้
อุ้ยให้
เสีย
เอาคนตากเขาก็เป็ดช่อเป็ดช่ออยู่
ได้แล้วครับผมไอเอามูลดองดูเร็วๆเอาอยู่ครับ ขอบคุณหลายๆด้วยครับ เอาไอ้เงินนั่นมาไล่อยู่ใส่
อันนี้อย่างนี้ อันนี้มะกอก
เลือกได้เลยค่ะสุดแต่ละมือใส่ผสมกันจักสุด
มันก็บ่มีบักอางุ่น
เอาไอ้ คือบ่เห็นเงิน
เลือกเลยค่ะพ่อเลือกเลย
ผมว่าไม่ใส่ว่า
เนี่ยองุ่น
ใส่กางเกงขาสั้นได้ออกมาวัดแล้วเขามาท่านในเมียเฮียนอยู่
สามส่วน
มันออกไม่ได้
สามส่วนหมด
แม่ แม่ กางเกงสาว
เอาเงินข่อยไปใส่ข่อยไปหาเงินคนเด้อบัดนี้
เจ้าคืออ่างข่อยอยู่
นั่นแหละ ว่าเราจะอ่านคน
แม่ลูกไฟปล่อยไป
หาเงินไปจ่ายคาน
ไปแล้วเนี่ย
โอ้ยเจ้าแบ่งข้อปาดพันโอ้แบ่งพันปาดข้ออยู่ แบ่งพันปาดข้ออยู่
ล่างเต็ม
จ้าเยเยนะครูพี่ ไอ้ยุเสวะ อ่างมูยางดี ว่าสิไปจ่ายค่ากางเต็นท์พะนะ
ต้องเอาใส่ล่างไว้
เดี๋ยว
มักองุ่น นั่งจะว่า
มาเอาเงินอีหยังเงินนี่แหม ฮะ
เอาไปไว้ซ้ายแล้วคุณพี่
โอ้ไว้ใส่วะ พี่น้องหาเงินก่อน เอาพี่น้องฟาดอายไส้ไปจะมันลุ่งตุงนางไปจังได๋ จักมันของหยังเนาะขนาดนักดนตรียังขนของลายปานนี้
มาถ่ายอิหยังบัดนี้
<laughs> หาเจ้าแล้วเนาะ
โอ้เห็นว่าลืมตีฉากเดียวโอ้เพียงเดียวนึง
<laughs> ลืมตีเพลงนะพี่น้องมื้อนี้
โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษหลายๆขอโทษโลโก้อีกแล้วโลโก้อีกแล้ว
โทษจานนักดนตรีนะครับ <laughs> โลกก็เป็นเหตุอีกแล้ว
เกิดแต่กับโลโก้
เออมันเป็นจังไหนก่อนว่ามาดู
มันเดี๋ยวว่าเห็นหงยังวะเนาะ
<laughs> เถ่าเราสั้นละ
ถ้ากี่พวง
ใส่แว่นเด้อทีหลัง
โอ้มวนเตี่ย
เท่ากับเท่าบ่เท่าดอกก็ยังฟาดพุ่นน่ะ
โลกหอบโลกหอบพี่น้อง
ไอ้โลกหอบบ่ ไม่อยาก ไม่อยากเนาะบาดที่นี่เอา โอ้ผู้ป่วยอย่ามาไก่หมูเด้อ เงืดหลาย โอ้โรคหอบพูดเป็นโรคหอบเนาะพุ่นน่ะเป็นน้ำกันมันล้ามใส่กัน นี่พี่น้องบรรยากาศยังมื้อเช้า อาจารย์นตีเรื่องตีเพลงเตยล่าพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าเวที กำลังเก็บขยะอะโอ้ดีให้ครับมีผู้กวาด เก็บกองเรียบร้อย สอดแกงจางปางพี่น้องมา ให้กำลังใจครับเลยหนาวพี่น้องบรรยากาศ พระเอกนั้นกิตินั้นโอ้ไม่ได้เปิดเพลง <laughs> พยาบาล ลงพ่อ
เอาเดี๋ยวลงก่อนเดี๋ยว
ฮะ
ลงก่อน
ลงประมาณได้ลองเนาะ
เนี่ย ดนตรีขึ้นมันก็มีแล้ว
เอาตีเอาพี่น้องฝาก พบปะกันใหม่ไปก็ <laughs> เพลงมาแล้วจุก โอ้ สวัสดีพี่น้องป้าคุณน่ะมาเบิ่งพระเอกไงร่วมตัวกันอย่ามาติดฟังคมสิพี่เอ พระเอกเต้อัธชัยพระเอกเบลพระเอกอาพระเอกเล็ก ลาเชนนิก พวกเกี่ยวอย่างมา <laughs> คือจะแข่งกันแข่งทีไร แข่งไล่ตีกันนะแม่อัน
ไปตั้ง กบดานอยู่
ไปกบดานบ่ โอ้พี่น้อง
นี่นี่นี่ก็
นี่ เจ้าหนีมาไล่เจ้าหนีมาตาม นี่แม่เด็กคอแม่เขาไล่ตีกันนี่เลยเห็นบ่
ใส่
ถือมีดถือขวด
ใส่สิเห็น
<laughs> หมายถึงว่าศูนย์ไหม <laughs> ถือไม้ด้วยฮะ ถือไม้ <laughs> ไปแล้ว แกล้งกัน ผู้ใดเป็นหัวหน้าแก๊ง <laughs> หัวหน้าแก๊งบ่ผ่าน <laughs> อนุบาลเด็กโคงพระเอกอนุบาลเด็กโคง มาหาพี่น้องมาทางพี่มา <laughs> บักเบลบักเบลว่าไพ่คอยไพ่สีเห็นเขาไล่ตีกันอยู่ใส่คอยว่ามึงจะเอามาเคลื่อน อันสมนักศึกษาไล่ตีกันเทศนดอก ป้าดพี่น้องฟังโค้ง พูดอะ ฟังโค้ง ป้าดสุบธรรมชาติพี่น้องครับ สวยงามมากเลยป้าดติโต ป้าดมันปลูกผักพี่น้องงามคัก พี่เอตรงนี้น่าจะข้ามได้อยู่นี่ เพราะมันน่า จะไม่ลึกหรือไม่ไกลมาก ไกลไหม
ไกลนะ
บ่ พี่น้องนี่ ฟังเซ่
บรรยากาศนะใช่ไปนะ
เมืองลาวบรรยากาศ ดีมาก น้ำลดเนาะน้ำมัน แต่ว่ามันจะเป็นช่วงลึกอยู่ตรงกลางๆหรือเปล่า
ประเทศจีนปล่อยเขื่อนนะ
หืม
ประเทศจีนปล่อยเขื่อนขึ้นไหนขึ้นนี้
ปล่อยน้ำบ่พ่อ
เออเขาปล่อยประเทศจีนปล่อยเขื่อน
เต้
ปล่อยน้ำเขื่อนนะ
โอ้มันเลยไหลบ่
น้ำไม่ไหลเนี่ย
โอ้ แต่กี้ตอนนั้นไม่น้ำบ่พ่อนี่
อืม
แต่เมื่อไหร่ปานนี้บ่
บ่ว่ากันนี้
โอ้เขาปล่อยมาแม่นบ่
เขาปล่อยมาแล้วนะต้อง มือแล้วนะ
อืม ป้าพี่น้อง ไหลมา
เขื่อนสุดท้ายก็เขื่อนลาวนี่
ไกลบ่พ่อข้ามไปฟังเพิ่นไกลบ่นี่ ว่ายไปได้บ่ว่ายข้ามบ่
โอ้บ่กล้าหรอก
บ่เคยมีคนว่ายบ่
บ่บ่
มีแต่ขี่เรือแม่นบ่ครับ
ไปขี่เรือ
อืม
มีคนว่าหรอก
แต่ว่าเบิ่งสิเป็นบ่ไกลเนาะแต่ว่าคัน
โอ้จะว่าเด้อ
เนาะ คันแม่นลงไปนี่สิไกลเติบอยู่เดะน่ะ
โทษโทษโทษ
พี่น้อง ฝั่งลาว พี่น้องฝั่งเซ อากาศหนาวครับ เย็นสบาย
ติดเขตใดของลาวครับนะ
ลาว
บ่ครับติดเขต
เขต
เขตใดครับ
อำเภอ
อำเภอหยังครับของฝั่ง
อันนี้
ใกล้เมืองบ่ครับนี่
เออไกลอ่ะ
ใต้เวียงจันทน์อยู่
บ่ไกลเวียงจันทน์ลง
ก็สิอยู่แบบว่าแถวโซน
ไกล
นอกๆแหม
เหนือเดี๋ยวครับนั่นน่ะมันบอก
ขึ้นแล้วก็สวรรณเขต
อันนี้สวรรณเขตบอกครับ
พี่น้อง
เขตใดนะครับ
เขตน้ำมี เขตน้ำมี
สวยงามมาก กว้างขวาง ปลูกผักปลูกหยังก็ดีนะครับ มีน้ำรดนี่ โอ้ นี่ มุมนี้งามพี่น้อง แก่งคุดคู้ ผมก็แต่ย้านแท้พี่เอ ไปไป อ่ะพี่น้อง เฮากะสิเดินทางไปหาหม่องอาบน้ำอาบท่าก่อนนะครับ พบพ้อกันครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ